อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าโอเคเราต้องแต่งงานละ
เวลาเราอยู่ด้วยกันน่ะเขาจะต้องกลับบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มต้องกลับบ้านแล้วมันมีอยู่ moment หนึ่งที่แบบไม่ต้องกลับได้ไหมอ่ะอยู่ไปเลยแล้วกันแม้คุณเป็นเหมือนกันไหม
เออ เป็นเหมือนคนเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันของพี่ปูเป็นไหมสี่ทุ่มกลับบ้าน
ไม่ อึดอัดว่ะ ส่วนใหญ่ผมจะมีอาการลืมสีแปรงสีฟันเวลาเราถามเมียเมียก็จะถามเรากันกูก็ไม่รู้ กูรู้แค่ว่าอันเล็กเนี่ยของลูกหลังๆมาก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ใช้ของลูกอันเดียวเลย
ผมแนะนำว่าพี่ลองซื้อคนละยี่ห้อไปเลยไหม
โอ้ my god ทำไมไม่คิดออกตั้งแต่แรกวะ
คนหนึ่งยี่ห้อ A คนหนึ่งยี่ห้อ B หรือถ้าเกิดบังเอิญซื้อมายี่ห้อเดียวกันเอาหนังกระติกสีแดงมัดไว้ตรงตูดนิดนึง
โอ้ shit
เอ้ยนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้
โอ้กูจบปริญญาโทมาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหนุ่มโสดหลายๆท่านคงกำลังคิดทบทวนถามตัวเองว่าเอ๊ะถ้าผมแต่งงานไปผมจะมีชีวิตแบบไหนผมเองก็คิดอยู่เหมือนกันครับวันนี้ผมมีตัวอย่างของชีวิตหลังแต่งงานจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านครับซึ่งสามท่านนี้ได้ทดลองการแต่งงานแล้วไม่ว่าจะเป็นหลักเดือนหลักปีหรือมีลูกแล้วชีวิตของเขานั้นแตกต่างจากพวกเราอย่างไรและจะช่วยทำให้ท่านตัดสินใจได้ไหมไปถามเขากันดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ๆครับก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานเนี่ยแตกต่างกันยังไง
หลายคนคิดว่าการแต่งงานเหมือนการติดคุกผมบอกเลยว่าไม่ใช่
อืม
คุณแค่ถูกกักบริเวณเท่านั้น
อ๋อเหรอ
โดยโดยมีกำไร
ไม่นะแต่ผมว่าของคุณเหมือนคุณอยู่เนสเซอรี่มากกว่าทุกวันก็เห็นพี่จอยมานะขับรถมาส่งแนตตี้ก็จะลงลืมของไหมกระเป๋าตังค์ไปยังลืมยังผมเห็นนะผมมาแอบดูอยู่จอยมาส่งปุ๊บมันแบบลืมกระเป๋าหรือเปล่าเนื้อกระเป๋ามือถือหรือยังเอาหรือยัง
การแต่งงานเนี่ยเหมือนกับการที่เราต้องออกจากครอบครัวมาพบกับครอบครัวใหม่แต่ทำไมผมออกจากที่บ้านมาแยกจากแม่มาพอมาแต่งงานทำไมเหมือนยังอยู่กับแม่อยู่ได้ทั้งแม่และเมีย
เออ
เยี่ยมไปเลย
แล้วขากลับเวลาพี่จอยมารับพี่นัทก็จะแบบสวัสดีทุกคนเหมือนรถเนสเซอรี่มารับดีแล้วนี่วิ่งกลับบ้านเฮ้ยเปิดประตูพี่อยู่กับเมีย
เสร็จแล้วปุ๊บพอเปิดประตูรถปุ๊บจอยก็จะถามอีกว่า ลืมของไหมลืมกระเป๋าหรือยังโทรศัพท์เอามาไหม
อ่านี่คือพี่จอย
มึงเถียงสิมึงเถียงสิ
เชิญคนต่อไปครับ
ส่วนของผมเนี่ยต้องเรียกว่าอาจจะไม่เหมือนกับนัตตี้นักเพราะว่าฉายาของผมที่บ้านเนี่ยคือ พยัคฆ์
เฮ้ยคุณขย้ำขย้ำภรรยาเหรอ
ครับผมได้ครับพยักพยักงึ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 กไปทำนู่นพยัก เอาเงินมาพยักเนี่ยกล้ามหลังตรงนี้ใหญ่ขึ้นผิดปกติเลย
ถามคนที่แต่งงานใหม่ดีกว่า
ของผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้าวใหม่ปลามัน
อืม
ปลอม
ฮะ
คนเราไม่เคยอยู่ด้วยกันน่ะออกไปอยู่ด้วยกันมันปรับตัวเยอะเหมือนกันนะมันมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละเรื่องกันเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราซึ่งสาขานี้เป็นสาขาที่ผมมาช้อปปิ้งประจำ
โลตัสเลียบด่วนอะบ้านเราอะ
ชีวิตหลังการแต่งงานเนี่ยมันมีหลายแง่มุมจะคุยกันหลายวันก็ไม่จบนะครับวันนี้เรามาคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเมื่อคุณแต่งงานไปแล้วเนี่ยแค่การมาซื้อของชีวิตคุณเปลี่ยนไหมแต่ว่าวันนี้สปอนเซอร์ของเราไม่ใช่โลตัสนะครับเพราะสปอนเซอร์ของเราอุบไว้ก่อนดีกว่า
เออนั่นก็คือเลียบด่วนรามอินทรานั่นเองนะครับผมผมขอเป็นตัวแทนให้กับคนที่แบบกำลังคิดจะแต่งงานเลยดีกว่ามันมีคำถามหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าโอเคเราต้องแต่งงานละ
แม่ อยากมีหลานแล้วตอนนั้นเนี่ยแฟนเราหรือพี่ปูเนี่ยก็เริ่มอายุเริ่มเยอะขึ้นผมไม่อยากให้เขามีลูกหลังอายุสามสิบ
อ่าจะได้แข็งแรงเนาะ
อ๋อ
ใช่
ลูกของพี่เอไปแล้วของแนทบ้างอ่ะ
อย่างเราเนี่ยคนไทยชอบของฟรีอยู่แล้วซื้อหนึ่งแถมสองเลยยิ่งดีพอเรารู้ว่าเราจะแต่งเมียและได้แม่เนี่ยผมรีบคว้าเลยโอกาสดี
จอยตอนนั้นอ่ะมีทรงเป็นแม่ไหม
ไม่ชัดขนาดนี้
เป็นที่ตัวมานั่นแหละเมื่อก่อนอาจจะยังแบบอยู่คนเดียวไงมันก็เหมือนแบบอ่ะพรุ่งนี้ต้องทำนี่พรุ่งนั้นต้องทำนั่นพอแต่งงานปั๊บเหมือนแบบเอาไปดิดูหน่อยตารางเอาให้หน่อยกระเป๋านี่นี่
จุดที่สำคัญน่ะเวลาเราอยู่ด้วยกันน่ะเขาจะต้องกลับบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มต้องกลับบ้านแล้วมันมีอยู่ moment หนึ่งที่แบบไม่ต้องกลับได้ไหมอ่ะอยู่ไปเลยแล้วกันแม้คุณเป็นเหมือนกันไหม
เออ เป็นเหมือนคนเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเพราะว่าของผมสายแบบคุณอย่างผมอ่ะเป็นสายแบบแฟนสี่ทุ่มกลับบ้านของพี่ปูเป็นไหมสี่ทุ่มกลับบ้าน
ไม่
อึดอัดว่ะ มาถึงโค้ดบ้างดีกว่าตอนนั้นเหตุผลอะไรที่ทำให้ตัดสินใจแต่งงาน
อันนี้แล้วแต่บ้านนะบางคนจะรู้สึกว่ารู้จักกันสามเดือนหกเดือนแต่งงานได้เลยเพราะมันใช่มันโดนแล้วแต่เราจะเป็นคนแบบคนจะแต่งงานอยู่ทั้งชีวิตอ่ะมันควรจะต้องศึกษาสักสามปีห้าปีไหมมันจะได้รู้จักกับข้อดีข้อเสียก่อนว่าแบบเป็นยังไงอ่ะ
หกเดือนแรกมันเป็นช่วงโปรโมชั่นทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ่าส่วนมากมันจะยังไม่ค่อยเข้าใจงงๆกันอยู่
แล้วหกเดือนแรกเนี่ยทุกคนยังไม่แสดงความเป็นตัวเองออกมาอย่างเต็มที่จะมีความแบบเกรงใจเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ด้วยกันนานๆความเป็นตัวเองมันจะออกมาเรื่อยๆ
แต่ผมมาอยู่กับอิงอ่ะผมบอกเลยว่าผมอยู่เขาวันแรกผมเป็นตัวเองเลยผมเป็นตัวเองหมดแบบเพียวเลย
เมาเหรออย่างเงี้ยนอนเออ
เราเป็นคนบ้างานเราก็บ้างานไม่เลิกเราปรับตัวน้อยมากเพราะว่าเราอยากเป็นตัวเองมากที่สุดก็ให้เขาเป็นตัวเองเหมือนกันแต่มันก็ค่อยๆปรับเรื่องทัศนคติของการรับเข้าเข้าใจกันแล้วพอมันครบห้าปีอ่ะรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแล้วก็อยากอยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าจะเป็นคล้ายๆนัดคือสี่ทุ่มกลับบ้านเขาจะเป็นคนละแบบเขาจะเป็นแบบแบบสายแบบพ่อทำอะไร
เลคเชอร์ครับผมอาจารย์
เอาเลย
โอ้โหเออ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 
บ้านเขาเป็นคนจีนจัดๆเลยเขาจะแบบสี่ทุ่มต้องกลับบ้านพ่อแม่โทรตามอยู่ไหนก็เลยแบบเฮ้ยถ้าแต่งก็ดีจะได้ได้อยู่ด้วยกันแต่ตอนนั้นวัดใจเหมือนกันนะเพราะว่าคนไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยอ่ะอยู่ดีๆต้องแบบแต่งงานเสร็จย้ายอยู่ด้วยกันอ่ะวัดใจเหมือนกันนะ
อ่า
อ๋อเหมือนที่เขาเคยบอกไงว่าคนเราอะถ้าคิดจะแบบรู้จักนิสัยกันอะให้ลองเดินทางไกลด้วยกันก่อน
เออ
อืมอืมอืม
ไปอยู่ด้วยกันเป็นสัปดาห์บางทีทำให้เราเห็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาการตัดสินใจของเขาในช่วงง่ายช่วงยาก
เกิดตอนกลางคืนเขากลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าอะไรคุณได้รู้ไง
ใช่เราไม่รู้ไงบางทีเป็นดราคิวล่าหรือเปล่าบินไปล่าเหยื่อบ้าเหรอ
เป็นกระหังเป็นกระสือขึ้นมา
อ่านนิทานให้ลูกฟังเยอะหรือเปล่า
นิดหน่อย
มาพูดถึงของเรื่องซื้อเข้าบ้านเดี๋ยวบีเอ็กเซลผมว่าทุกคนซื้อเข้าบ้านแน่นอน
ฮะโทษนะแป๊บนึงครับผมพอดีว่าพี่จอยเขาสั่งเอาไว้เขาถ่ายรูปมาเลยว่าต้องเป็นอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย
เฮ้ย อ๋อนี่เมียคุณสั่งซื้อตัวนี้เลยเหรอ
คือบริสมันก็มีหลายสูตรอะไรอย่างเงี้ยกลัวพลาดก็ถ่ายมาเลยละกันแคปมาเลย
อ่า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 
เออเอ็ดดี้หยิบให้หน่อยสิของอยู่ตรงไหนนะ
พันสี่ร้อย มิลลิลิตร
ไม่ใช่นี่เจ็ดร้อยเฮ้ยหรือว่าเราซื้อเจ็ดร้อยไปสองอันได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวกลัวนะซื้อไม่ตรงของอ่ะคุณเป็นป่ะบ้านผมเนี่ยเวลาซื้อของเนี่ยผู้หญิงเขาจะเป็นคนเขามีรายละเอียดกว่าเราอ่ะอันนี้เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยอย่างเราผู้ชายเราคิดอะไรบีทซื้อบีทหยิบ
บรีสอะไรก็ได้ที่ราคาถูกที่สุดตอนนั้น
ถูกต้องแต่ของผู้หญิงจะแบบต้องเอากลิ่นนี้นะขนาดเท่านี้เพราะว่าไซส์เนี้ยเก็บไว้ในตู้พอดีอันนี้เติม
อ่า
refill มันจะไม่เหลือพอดีคือผู้หญิงเขาจะคิดมากกว่าเราอะของผมบ้านบ้านผมแค่นี้นี่ลดราคาอยู่นี่
แพ็คละเก้าสิบเก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาผู้ชายช้อปปิ้งจะเป็นอย่างนี้เราจะมองหาอะไรแบบนี้ถ้าเดินผ่านแล้วอ่ะอันนี้ลดซื้อ
บอกเลยว่าทุกๆ ครั้งที่ซื้อสินค้าที่มีสัญลักษณ์ตัว U จาก Unilever นะ นอกจากได้สินค้าดีที่มีคุณภาพนะครับ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วย ทุกๆ Unilever ทำสิ่งดีๆ
แล้วจะบอกว่าแต่ละชิ้นของ Unilever เนี่ยผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ยเขาได้แบ่งรายได้จากยอดขายทุกๆชิ้นเพื่อจัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเช่นตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์บริสเนี่ยจัดทำโครงการกิจกรรมสร้างสรรค์นะฮะร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเน้นกิจกรรม ให้เด็กนักเรียนทำกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียนนะฮะเพื่อสิ่งแวดล้อมเออรวมถึงสอนให้เด็กๆรู้จักการลดแยกและเก็บขยะเพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกด้วยเออ
พอผมฟังคุณสามคนพูดอะผมกับเอ็ดดี้คิดคล้ายๆกันเลยนะถ้าเหตุผลเดียวที่ผมอยากจะแต่งงานผมรู้สึกว่าเออผมอยากมีหลานให้แม่
อ๋
อันนี้จริงๆเลย
เออ
อถามมาดิว่าตอนก่อนแต่งมีเสียวเขาไหม
ฮะ
ฮะ
เสี่ยว
เสียว
ฮะ
เสียวอะไรอะ
คุณสองคนแบบตอนแต่งเสียวไหมแบบแต่งดีไหม
แต่งไปจะเป็นยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
ยังไงวะแบบเอ้ยแต่งเพราะว่าคนอย่างคนก่อนแต่งกับหลังมันจะวัดกันตรงนี้เหมือนกันนะเสียวมีไหม
คือผมกับปูอ่ะคบกันมาเจ็ดปีก่อนแต่งเพราะฉะนั้นมันเหมือนมันรู้หมดแล้วว่าเอ้ยมันมันพอจะเข้ากันได้
ผมรู้สึกว่าการแต่งงานจริงๆแล้วอ่ะบางคนเนี่ยคิดว่ามันเรื่องใช้เงินเยอะเอาจริงๆอ่ะมันก็ถ้าคุณไม่ได้แต่งจัดงานหรูหราอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรนะ
สมัยนี้จริงๆแล้วถ้าคนที่ไม่ได้แบบมีเงินเพื่อส่วนนี้จริงๆอ่ะก็ไม่ต้องจัดก็ได้จดทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสผมว่าสำคัญสุด
คือผมว่าแล้วแต่ครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยเกิดเราไปขอครอบครัวที่แบบเขาแบบเออต้องเอาสินสอดอะไรมาเยอะๆมันก็มีความเกรงเหมือนกันนะหรือว่าไปแต่งงานกับคนที่เขามีตังค์เยอะกว่าอาจจะเกิดความเกรงได้เหมือนกัน
ใช่ อ่า ก็ลองไปคุยดีๆขอ barter อะไรเงี้ยเออขอสปอนเซอร์ดูนะครับขอลดหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยที่บ้านอิงอ่ะเขาเขาดูคลิปเสือร้องไห้บ้างปะ
ดู
เออเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวนี้พ่อจอยก็ชอบดูดูกันหมดเลย
ก็เลยอยากจะบอกว่ารักพ่อแม่อิงมาก
ใช่ครับเช่นเดียวกันครับรักป้ามากครับผมครับ
ผมรักพ่อ
คำถามหลังชีวิตแต่งงานนะครับเรื่องต่อไปนะครับสนับสนุนโดยซันไลท์ครับทุกขวดผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับช่วยลดการใช้พลาสติกและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนำไปสู่โลกที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ
เออ
พวกคุณเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีงานบ้านอะไรที่แบ่งกันทำหรือไม่ทำอะไรกันบ้างไหมครับเพราะอย่างผมเป็นคนที่ไม่ชอบล้างจานคือผมทำทุกอย่างในบ้านได้แต่ผมขออย่างเดียวผมขอไม่ล้างจาน
ปัจจุบันเนี่ยผมอยู่คอนโดอิงบ้านคุณมีแม่บ้านถูกไหมเอาคุณมีแม่บ้านปะ
พี่จอยเป็นแม่บ้าน
อืม
ซื้อหนึ่งได้ถึงสาม
กูว่าจริงๆอ่ะวันนี้มีแค่ไอ้คัดแล้วเราสองคนก็พอไอ้นั่นมันไม่มันไม่ใช่ชีวิตแต่งงานเว้ยมันเหมือนแบบสองขวบกำลังจะเข้าเนอร์เซอรี่อะไรอย่างนั้นอ่ะ
แรกๆช่วยกันทำจอยทำผมเก็บจอยทำผมล้างแต่หลังๆความช่วยค่อยๆมาเพราะว่าเราทำงานแบบทำงานเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยเห็นมัน stream เกมเมื่อวานมันทำงานตรงไหนวะ
เออ
stream เกมเล่นเกมแค่เล่นเกมแล้ว ไลฟ์ไม่ได้ใช่ว่าทำงานนะขอสรุปประเด็นคุณก่อนสรุปคือตอนนี้พี่จอยไม่ให้คุณทำอะไรเลย
ตอนนี้นะผมมีหน้าที่แค่ทิ้งขยะ
อันนี้เป็นเรื่องที่พึงกระทำแต่นะโทษนะครับทำอย่างเดียวจริงเหรอครับ
อ๋อมีกล่องน้ำอีกอันนึงฮะ
กล่อง
กรอกน้ำคือลงไปข้างล่างคอนโดป่ะ
โอ้ยกล่องน้ำ <laughs> กล่องน้ำกล่องเนี่ยแหละจากเครื่องกรองน้ำ
ในห้อง
เดี๋ยวนะการที่เรากรอกน้ำเพื่อจะกินเองเราเรียกว่าทำงานบ้านเราอะแต่จะบอกว่าจริงผมไม่กล้าว่าพี่นัทเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วจากบ้านผมเนี่ยอิงก็ทำเยอะผมว่าอย่างหนึ่งคือผู้ชายทำแล้วส่วนมากไม่ถูกใจ
อืมประเด็นนะ
ชอบตรงเนี้ย
ผู้ชายทำมันมันไม่ถูกใจ
ความมีระเบียบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ subjective อย่างเราคิดว่าแบบเอ้ยพับเสื้ออย่างเงี้ยโยนบึ๊บนี่คือมีระเบียบแล้วแต่เขาต้องแบบไม่ใช่ใส่ไม้แขวน
ไม้แขวนต้องเหมือนกันพอพับเสร็จพับแล้วต้องอยู่ตรงรูไหนช่องช่องช่องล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 องเขาจะมี
นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าตอนเราเด็กๆอ่ะเวลาของหายปั๊บทำไมเราต้องไปถามแม่
อ่
เออ
เราจะไม่เคยถามพ่อเลยเพราะพ่อจะเหมือนแบบ
า
ไม่รู้กูไม่รู้เรามีของสิ่งนั้นอยู่ในบ้านด้วยเหรอ
ผู้ชายคืออะไรผู้ชายคือแบบไม่มีเหรอซื้อใหม่ไหม แต่ผมไม่บอกว่าตอนผมทำระบบกับอิงอะตอนเดือนแรกผมพูดเลยว่าผมกับเขาสร้างระบบผมสร้างระบบกันเลยคือผมเราเราอยาก ถูกใจเขาไงคือคนเรามาจากสองบ้านมันคิดไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรามาต้องมาคุยผมมันจะเป็นคนชอบพูดคุยผมก็จะถามเขาเลยว่าเรามาสร้างระบบเพื่อเราสบายใจทั้งคู่ยกตัวอย่างเช่นกรรไกรกรรไกรบ้านผมมีทั้งหมดกี่อันรู้ไหมผมมีกรรไกรทั้งหมดสามอันและสามอันต้องอยู่ในที่นั้นๆจะได้ไม่ต้องตีทะเลาะกันคุยกับเขาเรื่องกรรไกรเนื้อก่อนกรรไกรตัดเนื้อว่าเราต้องซื้อกรรไกรตัดเนื้อดีๆอันหนึ่งก่อนกรรไกรที่สองคืออะไรกรรไกรตัดอาหารคาวถุงอันนี้ต้องแขวนไว้ตรงนี้นะกรรไกรตัดคือกรรไกรใหญ่เอาไว้ตัดของแล้วเราสองคนจะไม่งงกันตกลงกันเลยตรงไหนดีที่ดีตรงนี้ดีไหมดีไหมอืมตรงนี้
เฮ้ยบ้านผมก็เป็นนะกรรไกรตัดหญ้าจะอยู่หัวเตียงแขวนไว้
ฮะ
ให้เรานึกไว้เสมอว่าเฮ้ยมึงด้วนได้เสมอนะตลอดเวลาถ้ามึงทำตัวออกนอกลู่นอกทาง
กับกับกับ
ตื่นมาอวัยวะเหลือสามเอ็ด แต่อย่างหนึ่งเลยไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นผมไม่ทำเลยคือทำอาหารล้างจานล้างได้แต่ให้ทำทำไม่ได้ผมทำกับข้าวแย่ทำได้นะรู้ว่าแบบเฮ้ยใส่ข้าวผัดเนี่ยไอ้ไอ้โกยๆแล้วโดดดีดอาหารผมทำได้แต่ออกมารสชาติหมาไม่ เอ๊ะแล้วไอ้เรื่องการล้างจานเนี่ยที่บ้านแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนครับผม
นี่บ้านผมเจาะจงนี่เลยนี่สไลด์ตัวนี้เลย
ถ้าคุณมาโลตัสช่วงนี้ Unilever เขาจัดโปรเพียงซื้อสินค้า Unilever ยี่ห้อใดก็ได้ที่โลตัสรวมมูลค่า สามร้อยห้าสิบเก้า บาท รับฟรีน้ำยาล้างจานซันไลท์พลัสนะฮะ แพ็คคู่ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะสูตรใดก็ได้เลย
อ๋อเหรอ
โปรโมชั่นนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่
เออ
นะ
ช่วงที่สามครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ยาสระผมซันซิลครับผม
ซึ่งซันซิลนะครับเปิดโครงการความเป็นไปได้นะครับที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้หญิงค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตนเองฮะเพื่อสอนให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ให้มีทักษะที่พร้อมจะเป็นผู้ประกอบการและสนับสนุนให้ผู้หญิงที่มีฝันให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพผ่านการเรียนรู้แบบออนไลน์นะฮะเพื่อสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องครับผม
อืมโอ้เป็นโครงการที่ดีมากครับ
อ๋อ
มาถึงคำถามข้อต่อไปเมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยพรมแดนใหม่ที่ต้องต่อสู้กันเยอะนั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองผมว่ามีพื้นที่ความขัดแย้งเยอะพวกคุณมีปัญหาอะไรกันในบ้านไหมพอแต่งงานกันแล้วเนี่ย
ผมว่ามันไม่เชิงเรียกว่าเป็นปัญหาหรอกแต่ว่ามันเป็นความช่วยของเราเองมากกว่าเพราะเวลาเราอยู่คนเดียวเราก็ใช้ห้องน้ำคนเดียวเราไม่เคยแบบคิดว่าจะต้องใช้ห้องน้ำเผื่อใครเราก็ใช้อย่างเต็มที่
มีคำถามหนึ่งน่าสนใจคือเวลาผู้ชายผู้หญิงมาอยู่ร่วมกันใช้โถส้วมอันเดียวกันไอ้ฝารองนั่งเนี่ยเราต้องยกขึ้นหรือว่าวางเอาไว้
ผมจะใช้คติที่ว่าผมจะปิดเอาไว้ตลอดเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นผู้ชายเราสามารถมาช่วยออกแรงนิดๆหน่อยๆอ่าก็ยกปิดใช้เสร็จ
ยกขึ้นได้อ่า
เออ
ปุ๊บก็วางลงอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่คือปัญหาที่ธรรมดาของคุณมีไหมในเรื่องในห้องน้ำมีอะไรมันมันไหม
ส่วนใหญ่ผมจะมีอาการลืมสีแปรงสีฟันอ่ะให้นึกถึงแปรงสีฟันเนี่ยมันจะมีสีตรงด้ามจับแล้วเราต้องเปลี่ยนทุกประมาณแบบสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ปัญหาคือเวลาซื้อไอ้ที่เขาขายเป็นแพ็คอ่ะมันไม่มีให้เลือกว่าเอ้ยจะเอาชมพูหมดเลยจะเอาน้ำเงินหมดเลยมันไม่มีเวลาซื้อมาคุณจะได้เขียวเหลืองม่วงอ่ะสมมติอันเก่าคุณเขียวของแฟนคุณชมพูเปลี่ยนพร้อมกันฟับคุณเปลี่ยนเป็นเหลืองเขาเปลี่ยนเป็นน้ำเงินไอ้ช่วงเปลี่ยนใหม่ๆอ่ะมันจะแบบอ่ะอันไหนของเธอเวลาเราถามเมียเมียก็จะถามเรากันกูก็ไม่รู้
สามเดือนอ่าตาม
กูรู้แค่ว่าอันเล็กเนี่ยของลูกหลังๆมาก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ใช้ของลูกอันเดียวเลย
ไม่แต่จริงๆมันต้องมีโทนสีนะ
เออสีประจำไหม
เคยคิดว่าเฮ้ยเราจะไปโทนเข้มแต่บางแพ็คซื้อมาเหลืองเขียวอ่อนชมพูกูไปไหนแล้วเนี่ย เหลือแปรงโถส้วมแล้วอ่ะที่สีน้ำเงิน
ผมแนะนำว่าพี่ลองซื้อคนละยี่ห้อไปเลยไหม
โอ้ my god ทำไมไม่คิดออกตั้งแต่แรกวะ
คนหนึ่งยี่ห้อ A คนหนึ่งยี่ห้อ B หรือถ้าเกิดบังเอิญซื้อมายี่ห้อเดียวกันเอาหนังกระติกสีแดงมัดไว้ตรงตูดนิดนึง
โอ้ชิ
เอ้ยนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้
โอ้ โอ้กูจบปริญญาโทมาทำไมเนี่ย
ไม่ไม่แต่คนเราเป็นอย่างนี้แหละบางทีปัญหาเราอ่ะคนอื่นเรามองไม่เห็นมันต้องคนอื่นมาช่วยแก้
หนังยางเส้นเดียว โอ้ my god
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเออนี่ดีกว่า
โอ้ การศึกษาไม่ช่วยอะไรว่ะ
ของทางพี่โค้ชเป็นไงบ้างฮะ
อย่างที่ทราบดีว่าแฟนผมรักสะอาดมากถ้าคุณไปที่คอนโดผมเนี่ยคุณจะเห็นว่าห้องอาบน้ำเป็นกระจกหมดมันจะมี rain shower แล้วเราผู้ชายบางทีอาการแบบบางทีเราร้อนๆเลย อาบ rain shower กระจกมันจะสกปรกแล้วผมเห็นเลยหน้าตาของอิงเวลาเห็นกระจกที่สกปรกอิงแค่แบบ
เออ
อ๋อเหมือนไม่ได้เช็ดใช่ไหมมีคราบน้ำอยู่
อยากจะบ่นอยากคืออิงเขาเป็นคนเขาเป็นคนไม่ชอบคราบอย่างกินน้ำเสร็จแก้วเขาต้องยืนเช็ด ทุกใบแต่ผมจะบอกว่าอันนึงเลยผมว่าไม่ใช่แค่เราปรับตัวผมว่าเขาปรับตัวให้ผมเยอะเขาก็จะพยายามแบบเอาหูไปนาตามไปไล่สกปรกไม่เป็นไรเท่านี้คือเหมือนถ้าเป็นอะไรที่มันแบบเขาทนได้เขาก็เขาก็ลดมาให้เยอะ
อืม
อยู่ด้วยกันก็ต้องปรับตัวก็หากันแหละ
อย่างเช่นอย่างเช่นแชมพูเงี้ยก็พยายามเดี๋ยวนี้หลายๆยี่ห้อผมก็พยายามขมวดเป็นยี่ห้อเดียวกัน
อ่า
อ่า
จริงๆหลายคนไม่รู้ว่าซันซิลเนี่ยดูเหมือนแชมพูผู้หญิงนะแต่แก๊งเสือร้องไห้ที่ใช้ซันซิลกัน
ใช่ที่ผมใช้ซันซิลเกิดจากว่าผมอะมักจะต้องโดนให้ทำผมบ่อยๆไปถ่ายปกบ้างไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยจะให้ทำผมเยอะมากแล้วตอนนั้นน่ะผมมันจะเหนียวเหนียวและซันซิลเป็น product เดียวที่ช่วยทำให้ผมเนี่ยล้างหลุดออกไปได้
ใช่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 เวลาใส่แว็กใส่เจลฉีดสเปรย์อะไรทั้งหลายอ่ะคือซันซิลเนี่ย วับเรียบ
ถูกต้องถูกต้องผมก็เลยใช้แล้วก็ตัวที่ผมใช้จะเป็นอันนี้ตัวนี้เพราะว่ามันจะมี
ดี
moisture เยอะหน่อยพอเวลาสระเสร็จเนี่ยมันจะทำให้พวกคราบผลิตภัณฑ์เนี่ยหลุดออกได้ง่ายแล้วก็สระได้บ่อยด้วยตัวนี้เพราะว่าพอสระเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งสระได้สระได้เรื่อยๆ
คุณซื้อนี่คุณเอาตัวโป๊ดิมันมีตัวโป๊อยู่
เฮ้ยเหรอไหนดูดิ
เอ้ยคุ้มกว่าไงคุ้มกว่า
เออหนึ่งแถมหนึ่งดีกว่า
เฮ้ยเออจริงว่ะเพราะวันนี้ละกันเออคำถามสุดท้ายครับเราอยู่กันที่บูธของวัสลีนนะครับซึ่งเขาบอกว่าทุกการซื้อผลิตภัณฑ์จากวัสลีนนะครับจะบริจาคให้คนที่ขาดแคลนโดยบริจาคน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อลดความเสี่ยงของการติดโรคระบาดอ่า
อันนี้ดีมากเลยตอนนี้ก็มีโปรนะแพ็คคู่คุ้มกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เรียกว่ามีโปรโมชั่นของ Unilever ทุกแห่งหนเลย
อันนี้อะไรครับพี่เอส
อันนี้เนี่ยเชื่อว่าคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกเนี่ยต้องมีนี้
เอาจริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่สำหรับแบบเวลาอาบน้ำเสร็จปั๊บทาตูดอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเหมือนบำรุงผิว
อ๋อจริงเหรอ
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
นอกจากครีมด้วยนะคือครีมก็ส่วนหนึ่งครีมก็เอาไว้ทาผิวทั่วไปแต่อันเนี้ยเหมือนเอาไว้ทาตูด
ใครแต่งงานแล้วมีลูกลองเม้นต์มาหน่อยสิใช้วัสลีนทาตูดลูกกันเปล่า
มาถึงคำถามดีกว่าการอยู่รวมกันแน่นอนมันมีสิ่งที่แบบต้องปรับตัวกันแต่ความสุขที่มันแลกมามันก็มีเหมือนกัน
ใช่
อะไรที่คุณได้มาจากชีวิตหลังแต่งงานบ้าง
ความสุขที่ตอนนี้ผมมีกับอิงเลยนะที่แบบผม happy มากเลยคือเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามร่วมกันมันกับว่าเมื่อก่อนเราต้องซื้อของแยกบ้านกันสองอันซื้อครีมแยกกันสองอันแบบเวลาไปเดินด้วยกันเล่นๆตอนเป็นแฟนอ่ะก็เลยคุยกันเรื่องว่าถ้าแต่งงานแล้วอีกหน่อยก็ใช้ครีมด้วยกันนะแล้วพอแต่งงานกันอ่ะสิ่งที่จะไม่ยิ้มได้เลยคือแบบใช้ครีมด้วยกันตอนนี้ก็คือการซื้อของประทินผิวผมกับเขาจะมีความสุขมากเดี๋ยวซื้อนี่
อืมอืม เออ
น้ำครีมทามือหมดยังอันนี้หมดยังเรามีความสุขซึ่งอันนี้มันเป็นตัวอย่างหนึ่งของภาพรวมของชีวิตคู่ผมเลยนะวันนี้พอแต่งงานเราเหมือนเรามีเขามาด้วยในชีวิตอะพอมันมีเขาเหมือนมันเป็น reflect ในมุมที่เราไม่ได้มองมุมที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นมุมที่เราไม่ทำเหมือนชีวิตเราดีขึ้นจากจากกันและกัน
อย่างพี่โค้ดเนี่ยเพิ่งแต่งงานใช่ไหมฮะอย่างของผมเนี่ยพอแต่งงานมาได้สัก หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาหลังจากการที่เราอยู่กันมานานๆแล้วคือความเคยชินความเคยชินที่มีกันและกันมันเหมือนกับเรามีเขาอยู่ทุกวินาทีไปแล้ว
เคยชินแบบมีกันและกันจนถ้าเราไม่มีเขาก็ไม่เคยชินแล้ว
มันจะแบบโลกคุณจะโหวงไปเลยนะอย่างที่เขาว่าโลกมันหายไปครึ่งหนึ่ง
ย้อนแย้งนะ
ฮะ
ย้อนแย้งนะเวลาเห็นมันหลุดเดี่ยว มัน
เฮ้ยแต่ผมเข้าใจคุณนะบางทีแบบพอตารางเรามีเขาอะวันหนึ่งสมมติว่าเราอยู่ดีๆผิดแผนวันนั้นเขาบอกเขาจะไปทำนี่ละไปอยู่กับเพื่อนหวงนะคือแบบอ้าวแล้วกู
โหวงนะโหวงเออเออ
ทำ ทำอะไรต่อวะงงไปไปไม่ถูก
แต่จากที่ผมเห็นพวกคุณมาพวกคุณก็ดูมีความสุขนะคือคุณปล่อยให้ต่อมความคิดถึงทำงานอุ้ยจอยไปไหนนะยังไงเดี๋ยวเจอกันเนาะแต่ขออยู่กับเพื่อนหน่อยนี่ก็จะแบบเอ๊ะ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 ความคิดถึงมาได้ทำงานเออแล้วพอเจอกันอีกทีนึงโอ้ยรักกันมากกว่าเดิม
เออของคุณเป็นไงความสุขคุณในแต่งงาน
เอ่อเนื่องจากว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่มีพลังลบค่อนข้างสูง <laughs> คือผมไม่ได้เลือกคู่ครองจากการที่เอ้ยเราชอบหลายๆอย่างเหมือนกันเราเลือกจากการที่เราเกลียดหลายๆอย่างเหมือนกัน
เออเออเออ
<laughs> พอมีเมียปั๊บวันนี้มีประเด็นข่าวอะไรอ่ะนั่งด่าคนคนเดียวกันสนุกเราจะไม่ชื่นชมเฮ้ยคนนี้ดีไม่มีบ้านผมไม่มีจะเป็นแบบเฮ้ยเห็นข่าวไอ้นี่ไหมคุณโอ้โหต่ำ
เออ
ซามมากเลยแล้วก็นั่งด่ากันสองคนมันมีคนช่วยแบบช่วยด่าสิ่งที่เราเออ
ช่วยเติมช่วยเติม
ไม่หรอก
ใช่
ความคิด
จริงก็คือเหมือนกับพวกคุณมีเขาเรียกว่าคู่คุณมี partner ในความคิดแหละคิดเหมือนกันเห็นตรงกันชีวิตคู่เป็นแบบนี้นะคือคุณอย่าหวังว่าเอาคู่คุณไปแทนคู่คนอื่นคู่ใครคู่มันไม่เหมือนกันสุดท้ายคืออยู่กันแล้วมีความสุขก็โอเคนี่คือประมาณนี้นี่เขาเรียกว่า
เออ
คิว แอนด์ เอ ชีวิตคู่นะจริงๆแล้วมีอีกหลายคำถามนะแต่ว่าพอดีรอบนี้ถามกันเองถามคุณถามเราเราถามกันเองถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ดูมีอะไรที่แบบอยากจะรู้ลองพิมพ์พิมพ์มาในใต้คอมเมนต์ดูนะเผื่อว่าเราทำรอบสองกันดูว่าเอ้ยมาตอบเพิ่มเติมแชร์มุมมองความรักกัน
อย่างคำถามอาจจะถามว่าแบบเออพี่แนทซื้อของเล่นมาพี่จอยโกรธไหมอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามีแน่นอนอยู่แล้วอย่างบ้านผมก็แบบซื้อของเข้ามาเยอะไง
ซึ่งไม่โกรธ
ก็มีคิ้วขมวดเล็กน้อยแต่ก็ไม่เห็นว่าอะไรนะ เหมือนแบบแปดพันวัดอย่างเงี้ยเออเบาๆ
วันนี้ลาเลยต้องขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ Unilever ด้วยนะครับนี่
ขอบคุณครับผมกับอากับโปรโมชั่นดีๆกับโครงการดีๆจ้ะไปจ่ายตังค์ดีกว่าครับผมบ๊ายบายนะครับผม
ไปไปเราไปจ่ายตังค์ดีกว่า บาย